ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาชมวิธีการ ยกยอหรือสะดุ้งกันนะครับแล้วก็ไปติดตามชมกันนะครับว่าวิธีการยกวิธีการเก็บ นะครับแล้วก็วิธีการใช้งาน เป็นยังไงกันบ้างครับ ไปติดตามชมกันครับ
สะดุ้งนี่นะ ขายปลาเนี่ยมือละหกเจ็ดร้อย
ล้างมือได้ครับ
ปลา ว่า มีจักอันสะดุ้ง ว่า ตัวนี้จักสอบ ว่า ว่าปลาเลี้ยงนี่เอาสะดุ้งเลยเนาะ โอ้ดังดังนี่ ยกว่าเป็นยกว่าขึ้นเนี่ยเจ้าย่องยกเบิ่ง โอ้นี่นี่นี่ครับสะดุ้งครับกลับไปหาซื้อได้อยู่ร้านขาย
อนุญาต ทั่วไปครับ
ทั่วไป
สั่งสั่งในเน็ตก็ได้ครับ
สั่งในเน็ตก็ได้
อันนี้อะไรครับ
โอ้นี่นี่เบอร์
นี่เป็นสองจุดห้า
สองจุด
สิบศอก
สิบศอก
ได้ครับ
โอ้นี่เด้อครับสะดุ้งเอาไปตักปลาตักหยัง
ตักปลา
นี่ครับสะดุ้งเอาปลาครับ
อันนี้ก็จะเป็นแปดศอก
แปดศอก
ตัวนี้สิบศอกอันนี้เป็นหกศอก
เวลา ปลาเลี้ยงเนาะเขาไปเอาปลาเลี้ยงเนาะน้ำเลิกๆเนาะ
แล้วแต่ครับแต่แต่อันนี้เป็นสิบส้องศอกใหญ่ขึ้นไปอีก
โอ ศอก แล้วไม่นี่เขาใส่ได้จักศอกสูงสุด
ก็มันจะเป็นระยะระยะของมันครับ
บ่แต่ว่ามีตัวนั้นหลายอัน
ตัวนี้ตัวนี้มันแปดศอกครับ
อ๋อ
แปดศอกไม้มันจะยาวขึ้น
ตัวนี้มันใส่ตัวนี้ได้บ่
ตัวนี้ตัวนี้แปดศอก
แปดศอก อ๋อนี่ครับนี่ครับเขาเอิ้นเบอร์ใดนี่ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นสามเซนครับ
สามเส้น ได้ปลาอย่างแนม
สามเซนกับพวกป้าที่มันใส่กันดี
พันเบอร์ อ๋อ
สามเซน
สามเส้น นี่นี่ปลาปลาหน่อยเขาก็เอาตัวหน่อยตัวทีตัวตัวทีนี่ปลาอย่าง
ยกเลยครับ
อ๋ออ๋อ
ยกยก
เบอร์ใดเบอร์ใดก็
ตัวนี้มันเป็นเส้นหนึ่งครับ
เส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่งครับ
เส้นหนึ่งก็จะเป็นปลาพวกกุ้งกุ้งปลาซิว้
โอ กุ้งพวกกุ้งปลาซิวเนาะ
แมน
ปลาดุกนี่แนะนำกันปลาดุกเลี้ยงเขาสิไปเอานะเขาใส่เบอร์
ก็จะเป็นประมาณสามเซนครับ
อ๋อใส่สามเส้นเนาะครับเนาะ
สามเซนเบอร์เบอร์ยี่ห้าครับ
เบอร์ยี่ห้าเบอร์ยี่สิบห้าราคา
ราคาอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทครับไม่รวมคันนะครับเขาเรียกว่าอ่ายังก่อน สะดุ้งอันนี้
สะดุ้ง คือเรียกว่าย่อ
ย่อย่อ
มันจะมีขนาดไซส์แต่ว่าแปดคูณสาม
แปดคูณสาม
แล้วก็สองจุดห้า
อ๋อ
ก็คือขนาดก็คือสองจุดห้ามันเป็นขนาดของด้ายครับ
อ๋อครับครับ
แต่สามก็คือหมายถึงปลาระยะห่างสาม
ระยะห่าง
สามเซน
ครับ
สามเซน
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นสิบก็คือสิบศอก
สิบสิบศอกอ๋ออ๋อ
คือเขาจะเรียกเป็นศอกครับมีตั้งแต่สี่ศอกหกศอกแปดศอกมีกัน
ศอกนี่ศอกเล็กหน่อยหรือศอกผู้ใหญ่
อันนี้อันนี้เป็นหกศอกครับ
บ่บ่
หกศอกมันก็เท่ากับ ประมาณ
เออ
สองเมตรครับ
สองเมตรเนาะหกศอก
คันก็จะอยู่ประมาณสองเมตรสี่สิบ
สองเมตรสี่สิบ
คันถึงสองเมตรสี่สิบครับ
ขั้นตัวนี้นี่คือขั้น
ไม่ไม่ไม่คันคันคัน
อ๋อขั้นตัวนี้ยาวบ่ความยาวของไม้สิใส่เท่าไหร่เอา
คือคือเดี๋ยวแต่เขาเสียเอาโค้งหน่อยโค้งหลาย
โอ้นี่เท่าไหร่นี่รวมแล้วจักเมตร
ตัวนี้มันเป็นอยู่ที่สองเมตรสี่สิบ
โอ้รวมแล้วสองเมตรสี่สิบคนบ่
ไม่ไม่ครับแต่ละคันเนี่ย
โอ้แต่ละข้าง
แม่นครับ
อ๋อแต่ละข้างรวมแล้วก็
เดี๋ยวนะผม
สี่เมตร
เดี๋ยวผมจะอธิบาย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ายกเบิ้งครับนี่กำลังสีเข่าแล้ว เออเอาเอาเลยเอาเลย เอาเอานี่ครับปลาเข็งมาเป็นฝูงครับโอ้ยออกออก โอ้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 ปลา
อันนี้
ปลาปลากระดี
อันนี้ปล่อยครับ ปล่อยปล่อย
ฮะ
ปล่อย ว้าวครับ
โอ้เขาบอกเอา ทอดแซ่บด้วยนี่ ปล่อยได้เนี่ยโอ้ตัวนี้
นะเนี่ยปล่อย
<laughs> อ่ะ
เพราะเราจะเอาหัวจะป้า
อธิบายครับสะดุ้งครับนี่สนสนใจสะดุ้งนะ
แต่ถ้าว่าเขาก็ปล่อยครับ
อ่า
แต่ขึ้นเรียบ
อายุพื้น อ่าพื้นเรียบ
มันก็จะ
อ่าทอดทอดทอด อ่าทอดเร็วกันเด้อโอ้มันก็สี่เหลี่ยม
ถ้าวางถ้าวางมันพื้น
อ่านปลาขวม
มันจะอยู่ประมาณ
อ๋อนี่นี่นี่ครับเรียบเรียบครับ ก็ เศร้าง่ายขึ้นเลย เก็บแต่วิธีเก็บ
เก็บกระบวนการครับเก็บแล้วก็
เก็บวิธีเก็บครับ
เก็บเก็บถอด
โอ้ทอดโอ้ทอดนี่ ฮะ
พอเลยครับแค่นี้
อ๋อ คิดว่าจะมันยาวต่อกัน
ผมก็รู้ว่ายากต่อกันเรื่อง
อ๋อโทษนะนี่ครับนี่ครับ
โอ้สปอร์นั่นนี่ไว้จังสี่
อ๋อนี่คือประโยชน์ของยอ
รวบนี่ครับ
นี่
ว่ามันยาวคือขาไม่ไม่ไม่
อ่าวิธีเก็บ
เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูใหม่
อ๋อวิธีเก็บครับโอ้นี่มันปราด ปราดชาวบ้านนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับ นี่เก็บเลยครับนี่
จบจบสาระคดี
เก็บง่ายเลยม้วนเก็บโอ้โห
อันนี้อันนี้เป็นขนาดเล็กครับ
ขนาดเล็กเก็บอย่างนี้
แล้วขนาดใหญ่แล้วขนาดใหญ่ไหมครับ
นี่นี่นี่ครับ เอาขนาดใหญ่ครับขนาดใหญ่ อ่าไปชมกันขนาดใหญ่ครับ
ศอก
แต่ไม่นี่เขาใส่ได้ต้องสอบสูงสุด
ก็มันจะเป็นระยะระยะของมัน
บ่แต่ว่ามีตัวนั้นหลายอัน
ต้นต้นของเป็นแปดศอกครับ
อ๋อ
แปดศอกคือไม้มันจะยาวขึ้น
ตัวนี้มันใส่ตัวนี้ได้บ่
ตัวนี้ตัวนี้แปดศอก
แปดศอก อ๋อนี่ครับนี่ครับเขาเอิ้นเบอร์ใดนี่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้เป็น ตัวนี้มีสามเส้นครับ
สามเส้น ได้ปลาอย่างแนม
สามเส้นกับพวกป้าที่มันใส่อยู่พี่
พันเบอร์นี่ อ๋อ
สามเส้น
สามเส้น อ่าชุด ครับ เพิ่นเฮ็ดว่า ว่า โอ้เมื่อนี้ ถือโอกาสครับเพิ่นเอามาให้เพิ่นเบิ่งครับ โอ้ตัวนี้ใส่ไม้ไผ่เนาะ โอ้เอา
ตัวนี้ไม่ชำรุดก็เลยพันเลย
อ๋อเสือกมัด อ๋อเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อนี่ครับ
ประมาณนี้เขาเรียก
นี่นี่นี่ นี่นี่ครับอ้าวจะประกอบแล้วชุดนี้
ตัวนี้เป็นด่างเก่าครับด่าง
ด่างด่างเก่า
ที่ผมผมผมก็เรียนรีนะ
ไม่ยาวปานใดนี่
อันนี้มันอยู่สามเมตรครับป้าป้า
สามเมตร สี่อันครับ
ได้ครับคือ มันใหญ่ ขึ้นครับ
โอ้
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขนาดไซส์ใหญ่ขึ้น
แต่ว่าขนาดดางเราก็จะเปลี่ยนเอาครับเปลี่ยนตามใส่นะ
อ๋อนั่น นี่คือ
อันนี้อันนี้ผมมัดไปแล้วครับ
มัดไว้แล้ว
ถ้าประมาณก็แก่อะไร หรือว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้วก็จะสอนวิธีมัดนะครับ
เออ
จะแบบนี้
อ่า วิธีมัดครับเอามา สำหรับคนเริ่มต้นเลยเนาะ
เริ่มต้นเลยครับ
เริ่มต้นเลยบางคนได้มากอะ
มันก็จะมีไม้นะครับถ้าตัวนี้
ทำไม่เป็นตามันครับ
สามเมตร
สามเมตรครับทำด้วยไม้ไผ่
ไม่ไม่ธรรมดาเลยครับ
เอาละวิธีการครับ
เอาเริ่มเริ่มต้นเลยนะครับ
เริ่มต้นเลยนี่
เริ่มต้นจากโรงงานนะครับมันก็จะเป็น
อ่าจับ
ตัวนี้เป็นของเก่าเนาะโรงงาน
อืมของเก่า
โรงงานเขาจะม้วนมาแบบนี้ครับ
สมมตินะครับ ม้วนม้วน หมุนมาเลย
เล็กๆมาแบบนี้
นี่ครับเขาม้วนมาม้วนมาครับ
จากโรงงานก็จะม้วนมาแบบนี้
อ๋อ
จะม้วนมาเล็กๆแบบนี้
ครับครับเหมือนที่เหมือนที่เห็นเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็จะ
นั่นของใหม่เนาะ อ่าทีนี้
มือถ้าเป็นมือใหม่นะครับ
มือใหม่ครับเอาพาไป
เราก็จะมาใส่ตรงนี้ก่อน
ครับโอ้มานี่เรา
มือใหม่จริงๆครับ
ครับมือใหม่เลยครับ
ใส่ก่อนอ๋อเสียบก่อนเสียบเสียบก่อนนะครับมันจะไม่ยาก
เสียบไม้ก่อนนะครับ อ๋อเสียบ
ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ
ทะแยงก่อนเนาะ
ตรงกลางนั้นมันเป็นมันมีรูไหมครับหรือว่ารูมันทะลุหากันไหมครับหรือว่าไม่ ทะลุก็ได้ไม่ทะลุก็ได้ครับ
อ๋ออ่านี่ครับ
เพราะว่าไม้มันจะชนกันครับ
อ๋อไม้ชนกัน นี่ครับรวมแล้วก็เป็น หกเมตร เอาเลย
ไปได้ไปได้ไปได้ได้อยู่
อ่า
เสร็จแล้วเราก็
นี่ เอาละ
แล้วก็
เอาดางอ่าวิธีใส่ดางครับ
ตักแล้วก็แล้วก็ดึงมุมมันครับ
อ่าดึงมุมครับ
แบบนี้นั่น
มุม
แล้วมุมมันครับวิธีมัดเราก็จะทำอย่างนี้ครับ
อ๋อมุม เนี่ยวิธีมัดครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ครับแค่นี้ง่ายๆครับ
อ๋ออ๋อ มัดยังไงได้ตัวนี้
ตัวนี้ง่ายครับ
อ๋อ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 อ่าครับ
แล้วก็ใส่ตรงนี้
นี่นี่
ใส่แบบนี้
อ๋อเป็นบ่วงทำเป็นบ่วง
ปุ๊บ มันจะไม่หลุดครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าเป็นบ่วงครับอ่าบ่วงเฉยๆคล้องอย่างนี้
เสร็จแล้วเราก็ดึง
ทุกด้านครับ
มาดึงมานี่
ดึงมาเอา
ดึงให้มันทะแยง
อ๋อถ้าแย่งก่อน
คนเดียวก็ประกอบไป
ประกอบคนเดียวครับเพื่อ อ่าผู้คนสนใจเนาะคนที่สนใจที่จะไป หาปลาที่บ้านนั่นแหละ ไม่ต้องไป
แต่บ้านเรามันก็นิยม
อาชีพหรอก
นิยมเยอะเลย
โอ้
ลองลองดู
โอ้ปลาใหญ่แล้วบัดนี้
ประมาณนี้ครับ
หาวิธีนะครับใช้สองนิ้ว ทำเป็นบ่วง
แล้วก็เหมือนเดิมครับ
เอา อ้าวทีนี้ก็
ใช้เวลาประกอบไม่เกิน ถ้าผมก็ประมาณห้านาทีครับ
ห้านาทีครับชำนาญ
หรือก็ประมาณนาทีหนึ่ง
อืมคนชำนาญนะจะแป๊บเดียว
แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ
คนไม่ชำนาญนี่ก็
อ๋อเหมือน คล้ายๆกับ
อาจจะ
ใช่ครับ คล้าย
บ่วงเงื่อน
เสร็จแล้วเราก็ดึงมานี่ครับ ไอ้บ่วง มันจะโค้งโดยอัตโนมัติเพื่อน
เงื่อนที่รอด
ใช่ครับ คล้ายเงี้ยใส่คุณเบ็ด เสร็จแล้วอันสุดท้ายแล้วก็ถ้ามันถ้าถ้าคนไม่ชำนาญเราก็ถอดนี่ออก
อืม อ๋ออ่าถ้าไม่ชำนาญเนาะ
ให้มันล่อนเข้าไป
เอาไม่ชำนาญให้ถอดออกก่อนสุดท้ายนะครับ
อ่ะล่น แล้วก็มามัดตรงนี้
สุดท้าย อ่า
มัดตรงนี้
โอ้วันนี้คุณพี่เพิ่น ขออนุญาตมา ทดสอบให้ดูเลยนะครับ
เป็นเป็นวิทยาทานได้ครับ
เป็นวิทยาทานเลยนะครับโอ้ขอบคุณมาก
แต่บางคนที่เขาชำนาญแล้วก็ ก็สามารถ
อ่าอ่า
แล้วก็ดึงมาง่ายครับ
ดึงมาดึงมาครับ
มันจะตรงโดยอัตโนมัติ
ครับเอาขาเหยียบไว้
แล้วเหยียบก็ได้
นี่เสร็จแล้วครับหงายขึ้นเนาะมันหงายเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็นำไป
ก็ไปทดสอบ
ทดสอบเลยครับ อันนี้นี่ วางไว้อย่างนี้เลยครับวิธี
ระวังดัง
วิธีทำ
แต่ว่าพื้นที่เรา
อ๋อพื้นที่มันจำกัดเลยใส่อันใหญ่ไม่ได้
เปลี่ยนผ้าได้
เปลี่ยนผ้าได้ครับ
จากเราต้องแล้วแต่ไซส์ที่เราต้องการถ้าเป็นน้ำลึกก็เอาห่าง
ครับ ครับผมครับผม โอ้สุดยอดมาก
เวลาเราเสร็จแล้ว
อ่ะอ่าเสร็จอ่าหงายขึ้นครับ
ตากแล้ว
นี่หงายขึ้นใช่ไหมครับถ้าเสร็จเนาะ
อ๋อนี่คือตาก
ตากด่างก่อน อ่าเอา
เวลาเก็บก็
นี่ อ่าเก็บเก็บเลยครับ
ป้าแม่
เก็บเก็บนี่ครับเก็บแบบรวดเร็วครับแบบคนชำนาญครับเอาเลยครับ
อ๋อต้องทางเดียวกัน
นี่เก็บ
โอ้เก็บง่าย
อ่า หมุนครับทีนี้ก็หมุนหมุน
สามารถได้กลับบ้านแบบกลับบ้านเลย
แบกกลับบ้านเลย
แต่ถ้า ต้องการที่จะ เปลี่ยนรางแล้วก็เอาเก็บตัวนี้ก่อนเอาไปซัก ก็คือซักน้ำธรรมดาทั่วไปให้มันขาว
อ๋อไปสัก อ๋อครับครับวิธีเก็บรักษาเนาะ
ไม้ก็จะเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดครับ
ไม้ไผ่ ต้องเป็นไม้ไผ่ที่
แต่ถ้า
เหนียวเนาะ
บางคนนะครับของของที่จะเป็นไม้ ต้นเดียวก็ได้ครับเป็นไม้เดียวๆไม้รอดกอไม้ไผ่รอดกอ
อ๋ออ๋อเป็นไม้ต้น อ๋อครับครับ
ประมาณนั้น
อ๋อเก็บนะครับนี่ครับ สุดยอดครับ แนะแนะนำวิธีการว่าจะไปหาปลาแบบอันไหนได้พื้นที่ยังไงถึงจะหาได้ฮะ
พื้นที่ที่มันเป็นหนึ่งประเภทน้ำไหลครับ
อ๋อน้ำไหล
ที่มันมีปลาวิ่งผ่าน
วิ่งผ่าน
ปลาวิ่ง
ถ้าน้ำนิ่งอ่ะไม่ได้
น้ำนิ่งก็ได้ครับลงหนองลงอะไรเนี่ย
อ๋อก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ
แต่ มันก็ต้อง
ใส่ไว้
มันอยู่ที่ความถนัดครับ
อืม
บางคนก็ถนัดแหผมก็มีแหนะ
แหก็มีโอ้สุดยอดครับนี่ครับนี่คือ
แหก็มี แล้วแต่พื้นที่เราใช้แต่อย่างนี้แหมันลงไม่ได้ครับเราต้องเอาสะดุ้งลง
ครับครับครับปราชญ์ชาวบ้าน ครับ
แต่ว่าบ๊อบกันก็จะ
ครับ นี่ครับหลังหลังหลังจากที่ยกสะดุ้งแล้วที่หาเถอะ
ประมาณอยู่แป๊บเดียวครับไม่ถึงสี่ห้าเทียครับ
ได้อันละประมาณสองร้อยกว่าตัว
นี่สองร้อยกว่าตัวครับมันนี่หลายๆแห้ง ว่าธรรมดาครับแต่เป็นร้อยสองร้อยตัว <laughs> สุดยอดครับ
แล้วก็ เอาเขาน้ำจับ
เรียกว่าแข็งแข็ง
โอ้น้ำแข็งแถมห่อน้ำแข็งครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับ อ่าน้ำแข็งครับแป้วน้ำแข็งน้ำ
แข็งแรง
โอ้แถมน้ำแข็งความ แหมสุดยอดเลย โอ้ยบ่เคย พ่อจักเทื่อ โอ้ยน่าสิพ่อแต่โดนเนาะ พูดครับเครื่องมือเพิ่นหาอยู่หากิน โอ้
ใจหักเลย
ว่าใจหักเลยครับ ไปเลยครับหากินรับเหมาก็ได้
ช่วงว่างงาน
ช่วงว่างงานก็มาหาหากิน
บ่ว่างหรอกครับ บ่ว่างนี่เถอะ
นี่คือผู้รับเหมานะครับนี่ครับเราสามารถติดต่อเพิ่นได้ครับไปสร้างบ้านสร้างเฮือน ได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างครับ วันนี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ สุดยอดวันนี้มาทายคนดังครับเป็นพระเอก เอ็ม วี เอ็ม วี หาปลาโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวประกอบตัวนี้
เอาเลื่อเลื่อเอาต่ออีกจังน้อยเอา เลื่อแล้วเพิ่นสิประกอบบัด หาวิธีประกอบเอาผู้ใดสิอยากสาธิตลองเบิ่ง
แสดงว่าเราไปผู้เดียวบินเดียว
บินเดียวเฮ็ดได้เนาะ
หยอด
โอ้นี่นี่ครับโอ้ย คิดพ่อละคิดพ่อละวิธีการสิไปเอาปลาเลี้ยงจังซี่ล่ะบัด
แต่ว่าถ้าจะเข้าใจว่า ถ้าถ้าเราปลาในกันหน้าเขา มันหลาย
อือ
มามามา
น่ะ ซ้อน
ถ้าเราใหม่ครับ
เราไหม
ปลาขาว
ครับครับ
ปลาเขาบ่ต้องกลัวจากปลาเขา
อ๋อนี่ครับ
แล้วน้ำ
นั่น
ปลามันก็ไม่ไม่บ่ตื่น
แมนแมน
ปลามาตลอดนะ
คือคือพ่อเด้อครับ
แต่แปลกที่เนาะ ยกจากข้างใต้มันบ่ตื่นเลย
โอ้วิธีการ
เพราะว่ามันปลา
สิไปเอาปลาเลี้ยงอายุสาบัด ลงทุนบ่หลาย อ่านี่ล่ะ โอ้ยตัวเก่าขายให้จักอันแหน่ไหมยัง
เอาเลยครับ
ฮะฮะ เอาตัวเก่านี่ล่ะมันจังหากินง่ายนะ
ไม่มีเลยครับเขาต้องสั่ง
บ่ นี่ล่ะขายตัวนี้แหละ
ตัวนี้เมื่อไหร่เลยครับ
สิไปยกปลาลูกนะในบ่อนี่แม่
เอาห่างก็ดีครับ
บ่น้ำมันไหลนะ
ประมาณสักสามเส้น
บ่
ปลาตัวใหญ่
ปลาเลี้ยงนะ
นะครับสามเส้นแล้วก็ประมาณอยู่สักสิบสอง
อืม
แล้วก็จะยกขึ้นมาละหนักไหม
โว้ยยาวใหญ่หลายมันยกบ่ขึ้น
แปดศอกกับพ่อ
เออ เอาหน่อยๆซ้ำนึงนะเอาเท่าละห้าโตสิบโตนี่ก็พอ
เข้าไปในแอป
บ่อ๋อ
ที่นี่ขายหมดแต่ว่าเราเข้าไปว่าสะดุ้งสะดุ้งยกปลาเนี่ยครับ
อ๋อสะดุ้งยกปลาเนาะ มาเบิดเลย ว่าเอาน้ำพุหากินนี่แหล้วมันจังหมันเนาะ เอาของเอาของเก่าเพื่อนนี่มันจังหมัน หนาวเนาะ สุดยอดครับ
มันบ่พอมือมัน
เนาะ น่า
เอาแล้วก็ตั้งใหม่ครับ
น่าเสียดายมากครับมาไม่ถูกจังหวะ นี่ครับสะดุ้ง นี่อย่างน้อยได้วิธีการนะครับวิธีการประกอบวิธีการ แล้วก็ข้อมูลต่างๆได้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับสะดุ้ง
มันมัน มานี่น้ำมันจะประมาณ
อ๋อ
คือข้อต่อเสมอระดับ
อ๋อระดับน้ำ
ประมาณหาเมตร
อ๋อครับ
เราก็เปิดเป็น ขึ้น
ครับ ครับ
ค่อยๆใส่
โอ้สุดยอดเลย
แล้วมันจะมีนะครับมัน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 มา
โอ้นั่นสิล่ะมันสิ
มันแหมันใส่มันใส่แห
มันสิบ่ได้อยู่ซื่อย้อนสะดุ้งที่
กับมวนได้แบบ
อ่ะ โอ้
ได้หายได้เข้า
โอ้ เอา
ก็ป้าร้านก็ป้าเขา
ขอบคุณพี่น้องเขาเนี่ยเอา นี่แล้วล่ะคนจิตใส่เบิ้งบัดนี้
นี่มันมันปลามันยังไม่มาครับขึ้น
บ่มาก็เลยเอามาเตรียมกัน
แม่ครับ
เอาละนะครับก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับขอบคุณ ขอบคุณคุณพี่มากๆครับที่ให้ความรู้โอ้ยมากมายเลยนะครับไม่เคยรู้ไม่เคย ไม่เคยใช้ไม่รู้ประโยชน์ของมัน
ง่าย
รู้แต่ชื่อมันเฉยๆสะดุ้ง
ๆคือว่าถ้าถ้าเกิดให้เรายกยอครับยอ
ยกยอเอา
สะดุ้ง
ยกยอเนาะเอาง่ายๆเนาะภาษาบ้านเฮา
ถ้าสมมติว่าปลามันขึ้นนะครับ
อ่า
ปลามันไหลมันเงียบๆมันคน
ครับ
ปลามันจะมันก็จะเริ่ม มาแต่เราก็ดูว่าปลาเยอะเราก็ยกเอา โดยโดยที่เราแบบเงียบๆมันก็จะไม่ถูก
ไปเงียบๆไปคนเดียว
เงียบ สอง
ถ้าไปหลายๆคนนี่ไม่ได้เนาะ
ก็ตื่นครับ <laughs> คือคนนะครับ
ตื่น คนตื่นมันบ่กล้ามาเนาะ
ปลามันก็จะไม่กล้ามา คือพอที่พอมันจะมาหลุด
ครับ
แต่ไม่ค่อยไหลมา
ไหลมาเรื่อยๆครับต้องดูทิศทางการไหลของน้ำ
อืมเราเราเราเอาน้ำลึกก็ไม่ได้น้ำพอดี
ครับเอาน้ำพอดีเนาะ ช่วงนี้น้ำท่วมก็เลย
พื้นที่สี่มันเหมาะสำหรับประมาณหกศอก
ไม่กะ หกศอก
หรือว่าหาศอก
ครับ
แต่ถ้ามันเยอะๆนี่ยกสองสามเทื่อกับพอกินหรอก
โอ้นี่ครับถ้าจะหากินเนาะหาพอกิน
มาพอกิน
ถ้าจะหาขายต้อง
ต้องใช้เวลาในหนึ่งครับ
ต้องใช้เวลาเนาะ
ค่าน้ำมันน้ำมัน ก็คือหมายถึงว่าประกอบอาชีพได้ครับ
แม่นแม่นแม่น ถูกละ
มันเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มันเป็นที่แคบ ตรงน้ำไหลแต่พื้นที่มันไม่เสมอไม่สามารถที่อุปกรณ์อื่นไม่สามารถที่ลงได้อย่างเช่นแห
ครับ ครับ
อย่างเช่นพวกดักตักเนี่ยเราก็ใช้สะดุ้ง
อืม
ถ้าเป็นพื้นที่กว้างเราก็ใส่แหสินะอย่างเช่นแบบนี้ก็ใส่แหดีกว่า
อ๋อ อ๋อ ใช้แหเนาะ
อย่างนี้มันแหมันไม่ได้เลยครับปลามันเล็ก
อ่าต้องต้องเลือกวิธีการเนาะ
เลือกวิธีการ
ว่าจะเอา
เอาแบบไหน ลอกก็ใส่ไม่ได้ครับปลามันเล็ก
อ๋อ
มันก็จะมาเลยครับ
ครับครับมาแล้วครับฝูงปลามาแล้วครับ
มาแต่ว่าถ้ามันตรงนี้มันก็จะถ้ามันคนเงียบๆมันก็จะเข้าไป เข้าไปแล้วก็ยกขึ้น
ครับครับ
มันมันจะมันจะตื่น
ครับ โอ้สุดยอดเลย
เราก็ไปดูตรงที่ เราไปเดินดูก่อนว่าตรงไหนมันมันปลามันมันวนนะครับ
เราใช้ อ๋ออ๋อเป็นน้ำวนเนาะ
ไปดู น้ำปลาที่มันชุก มันจะมันจะวนมาที่เดิมครับ คือวนมาหมองเดิมเลย
ครับครับ
ตรงไหนมันถูกครับมันก็จะถูกตรงนั้นแหละ
อ๋อต้องดูพื้นที่ที่เหมาะสม
เบื้องป้านั่นครับว่าป้ามันมันมาเด่นเห็นไหมนะครับมันก็เริ่มทยอยมา
นี่นี่มาแล้วปลามาเล่นแล้ว เริ่มทยอยทยอยมา
ทยอยมาทยอยมาทยอยมา
อ๋อ
มันก็จะ ข้ามไปข้ามมา
สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดมากครับ โอ้ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เอาละ ฝากขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยนี่ครับโอ้สุดยอดมาก
ครับ
เอาละสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ไปก่อนแล้ว